Hi everyone, I would like to say hello to everyone. Welcome to my English class with Teacher Nat again. For today we are going to learn about English subject. วันนี้นะครับเราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกัน อ่าโอเคไหม พร้อมกันหรือยังเอ่ย อ่าใครวันนี้ใครไปรับเงิน สองพัน มาบ้าง <laughs> เอาแบ่งครูเลยนะเออใครได้ สองพัน มาแบ่งครูนะ วันนี้ก็จะมาแบบว่าไม่มีเสียงแบบว่าไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงประกอบเพราะว่า ลำโพงพัง <laughs> ไม่เป็นไร เรียนเอาเขาเรียกว่าเรียนเอาความรู้แบบเน้นๆดีกว่า มา พร้อมหรือยังครับ Are you ready? If you're ready, let's go. วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง have got หรือ has got นะครับ เขาบอกว่า has got have got และ has got เนี่ย มีความหมายเหมือนกับคำว่า have หรือว่า has เนี่ย หมายความว่าแสดงคำว่ามี แปลว่ามี ถูกต้องไหมที่คุณครูสอนไปก่อนหน้านั้นถูกไหมครับอ่าเอาง่ายๆก็คือ เดี๋ยวเราสอนในไลน์นี้ดีกว่า ในในในสไลด์นี้ก็คือ have have ใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งนะครับ เช่น I อ่ะมีคำว่า you ก่อน you we they อีกตัวหนึ่งคือคำว่า I I I คู่กับ have นะ แต่คำว่า has อ่ะครับตรงนี้ตรงนี้ has ใช้กับประธาน เอ้า เมื่อกี้พูดพูดพูดถูกไหมอ่ะ have ใช้กับประธานที่มีมากกว่าหนึ่งนะ แต่คำว่า has ใช้กับประธานที่มีแค่หนึ่งคน เช่น he she it หรือชื่อคนที่มีหนึ่งคน แต่ถ้าเป็นว่าชื่อคนแล้วตามด้วยคำว่า and อะไรเงี้ยเขามีสองคนต้องใช้คำว่า have นะครับ โอเคนะ อันนี้ทวนทวนเฉยๆมาดูกันตรงนี้เขาบอกว่า ตัวอย่างการใช้และตัวการใช้และตัวอย่างประโยคคือ แสดงความเป็นเจ้าของหรือ possession อ่ายังไง ประโยคปกติเราพูดว่า I have a new idea เฮ้ยฉันมีความคิดใหม่นะ แต่บอกว่า I have got a new idea เฮ้ย อันนี้เป็นความคิดของอะไรครับ ของฉันเองนะ เออ อันนี้เป็นการเป็นแสดงความเป็นเจ้าของเราใช้คำว่า I have got a new idea หรือเราจะพูดว่า I have got new car เอ้ย ฉันเป็นเจ้าของรถคันใหม่นะ เราใช้คำว่า got เนี่ยเข้าไปเพิ่ม เพิ่มให้รู้สึกว่า เอ้ย เราเป็นเจ้าแสดงความเป็นแสดงความเป็นเจ้าของ เพิ่มมากยิ่งขึ้น เช่นเงี้ย เห็นไหมเขาว่า John has อันนี้เป็นประประโยคปกตินะ เขาบอกว่า John has a big house เอ้ย John มีบ้านหลังใหญ่ แต่ถ้าเราบอกว่า John has got a big house ก็คือ จอห์นเขาแบบเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่ เขามีบ้านหลังใหญ่ คือแสดงความเป็นเจ้าของเพิ่มมากไป เพิ่มแบบเพิ่มความเป็นเจ้าของอะเออ ประมาณเนี้ยอ่ะเราไปดูกันต่อเขาว่า ใช้แสดงความสัมพันธ์หรือว่า relationship อ่าเขาเรียกว่าสถานะความสัมพันธ์ เช่น I have two older brothers อันนี้คือประโยคประโยคปกตินะ ฉันมีอ่า brother ก็คือพี่ชายสองคน แต่ถ้าเราบอกว่า I have got two older brothers ก็คือ เออเนี่ยฉันแบบว่า ฉันมีพี่ชายสองคนนะ คือแสดงความเป็นเจ้าของยิ่งแสดงความแสดงความสัมพันธ์มากไปยิ่งกว่าคำว่า I have two older to I have two older brothers หรือว่าเราใช้คำว่า I have got two older brothers ก็ได้ โอเคนะครับอ่า Joe has a new girlfriend หรือ Joe has got a new girlfriend คือโจเขามีแฟนใหม่ อย่างเงี้ยก็ได้ ใช้แสดงคุณลักษณะ เช่น all of them have black hair ทุกคนในที่นี้มีผมสีดำ หรือเราจะใช้คำว่า all of them all of them have got black hair พวกคุณพวกเขา พวกอ่ะพวกต้นพวกเขานะ พวกเขาทุกคนน่ะมีผมสีดำอ่าหรือใช้กับความเจ็บป่วย illness หรือใช้คำว่า เราพูดว่า I have a headache อ๋อฉันแบบว่าปวดหัวนะเธอ แต่ถ้าเราพูดว่า I have got a headache ก็คือมันมันมันจะแสดงความว่ารู้สึกแบบเออฉันปวดหัวจริงๆนะ คือถ้าพูดว่า I have headache เออฉันมีอาการปวดหัวนะเธอ แต่ถ้าเราพูดว่า I have got a headache ก็คือโอเค คือเพิ่ม เพิ่มความป่วยมากยิ่งขึ้นเพิ่มเพิ่มความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตารางกัน เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นดีกว่า อาจจะอธิบายไม่เข้าใจแต่มาดูตรงนี้ดีกว่า affirmative คือประโยคบอกเล่า negative คือประโยคอะไรครับ ประโยคปฏิเสธ interrogative ก็คือประโยคคำถาม มาดูกัน มาดูกันที่ประโยคบอกเล่าก่อน I You ใช้กับคำว่า have got อันนี้เป็นตัวย่อนะครับ เป็นตัวย่อนะ I หรือ you have got he she it he she it has got we you they have got อันนี้คือเป็นรูป เป็นรูปบอกเล่าปกติ ถ้าเป็นรูปรูปปฏิเสธเราจะมีคำว่าอะไรครับ มีคำว่า not เข้าไปถูกไหม แต่อันเนี้ยเห็นคำว่านี้ไหมครับคือรูปย่อ จะอ่านว่า haven't got haven't got แต่ถ้าเราจะพูดรูปเต็มเราจะพูดว่า have not got has not got โอเคครับ ถือว่าเราเข้าใจตรงกันนะครับ อ่ะ I you ใช้คำว่า haven't got he she it hasn't got we you they haven't got โอเคนะครับ อันนี้เป็นรูปปฏิเสธคือเชิงลบนั่นเองนะครับ จะมีคำว่า not เข้าไปด้านหลังเนี่ย โอเคนะครับ ทีนี้มามาดูประโยคคำถามกันใช้ยังไง แล้วก็เอาคำว่า have หรือคำว่า has เนี่ย จากมันอยู่ด้านหลังประธานใช่ไหม ก็เอามันมาอยู่ด้านหน้า อ่า ก็จะเป็น have I got หรือ has he got ก็ง่ายมากเอาง่ายคือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเช่น เช่นรูปประโยคมันมาอ่า he he has got อย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะมาอย่างงี้นะ แล้วก็เอาตรงเนี้ย เอา เอา has ขึ้นมาก็จะเป็น has he got แล้วก็ใส่ question mark อ่ะ ก็คือการเปลี่ยนเอา have has ขึ้นมาหน้าประโยคแล้วก็ใส่ question mark ก็จะเป็นรูปประโยคคำถามนั่นเองอ่า short answer คือเมื่อมีคนถามเราจะตอบยังไงอ่าถ้าเราตอบว่า yes ก็ตอบว่า yes they they have หรือ yes ถ้าจะเป็น no นะ ถ้าเรามันแบบไม่ใช่อ่ะ เธอไม่ไม่มีต้องว่า no they haven't ก็ง่ายๆแบบ yes no question ปกติ แล้วก็ตอบด้วยคำว่าเขาถาม they ก็ต้องตอบ they เขาถาม I ก็ต้องตอบ you เขาถาม she ก็ต้องตอบ she ทำอะไรตอบอันนั้น อันนี้เป็นการ yes she has no he hasn't ง่ายไหมครับ ง่ายมาก ใครที่ไม่เข้าใจสามารถทักมาถามครูได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูจะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็จะไปรับงานกันใน เดี๋ยวครูจะส่งงานเข้าเข้าไปให้ทำนะครับ โอเค For today I would like to say goodbye to everyone. See you the next clip. Okay, see ya.